สวัสดีครับ นี่คือลองเชื่อดูพอดแคสต์สิ่งที่เรากำลังจะมาพูดเป็นเรื่องอาจจะดูงมงาย แต่เราจะพูดให้คุณได้มีความเข้าใจ และไม่ใช่เรื่องงมงายอีกต่อไปครับ
พี่ทีครับทำไมเบอร์789อ่ะมันถึงแพงอ่ะพี่
ที่มันแพงเพราะตลาดมันเล่นง่ายๆเลย คือมันมีคนที่เขาเรียกว่าให้ความเชื่อให้การยอมรับ มันก็มีกลุ่มคนที่ปั่นราคาด้วย มันเลยทำให้เบอร์789มันเลยแพงครับ เท่านั้นเลย
อ่ะแล้วมันเริ่มนิยมมาจากอะไรพี่
นิยมมาจากที่มีคนที่เริ่มสร้างกระแสดีกว่า เพราะจริงๆยุคแรกๆยังไม่แพงขนาดนี้ไม่ได้แพงเวอร์วังแบบนี้ 5,000 7-8,000 ยังซื้อได้เลย ยุคที่อาจารย์นิติกิจเริ่มมาพูด เพราะจริงๆถือว่าเขาเป็นคนที่พูดคนแรกว่า 789 289 ตระกูลเหล่านี้ใช้แล้วเหมาะกับคนทำธุรกิจสีเทาทำธุรกิจขนาดใหญ่ คุมคนเยอะใช้อำนาจบารมีเยอะต้องการ connection ใหญ่ๆเยอะๆเลขกลุ่มนี้สนับสนุน เพราะฉะนั้นพออาจารย์นิติกิจเขาเริ่มทำแล้วมีลูกศิษย์ที่ไปเรียนเสร็จแล้วออกมาสร้างตัวตนเนาะแล้วก็แบบเหมือนปั่นราคาทำให้มันกลายเป็นแบบเป็นเบอร์หงเบอร์มังกรเริ่มจากคนคนนี้ก่อน แล้วก็พูดคำว่าเป็นเบอร์หงเบอร์มังกรมันทำให้ติดหูไงเหมาะกับ marketing เหมาะกับการตลาดแล้วคนก็รู้สึกว่าหูเบอร์หงเบอร์มังกรต้องเป็นสุดยอดอ่ะคุณจะใช้เบอร์มังกรคุณต้องไม่ใช่ธรรมดาถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอยิ่งบิวแล้วบวกกับการทำนายเบอร์ที่ศาสตร์อาจารย์นิติกิจมีความแม่นยำคนก็เชื่อหุ้ยให้แต่เบอร์ทำไมทายแม่งอย่างกับตาเห็นทายอย่างกับมานอนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยคนก็เชื่อหลังจากคนเชื่อเป็นไงก็เริ่มที่จะยอมจ่าย ถามว่าคนจะซื้อเบอร์789ก็ต้องเป็นคนรวยแล้วมันเป็นกลุ่มของคนเงินใหญ่เพราะฉะนั้นธุรกิจใหญ่เงินใหญ่เท่านั้นที่จะซื้อราคาในท้องตลาดก็เหาะสิครับเพราะคนซื้อมันมีกำลังซื้อคนขายที่ฉลาดเก็บมันก็แย่งกันเก็บอะไรอย่างเงี้ย
แล้วราคาของเบอร์789อยู่หน้า789อยู่หลังเนี่ยอันไหนมันแพงกว่ากัน
789เนี่ยถ้าถามว่าอยู่หน้ากับอยู่หลังตอบง่ายๆยังไงก็ต้องอยู่หน้าจริงๆหลายๆคนไม่รู้ว่าแบบการมี789เป็นเบอร์มังกรไม่ได้แพงเสมอไปถ้า789อยู่ท้ายแล้วเป็น7หลักมงคลทั้งหมดราคาไม่ถึงหมื่นนะไอ้ที่บอกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนี่คุณเลิกเพ้อฝันได้เลยนะนอกจากมันเป็น789 9789อย่างนี้โคตรแพง อันนี้คือมีทั้งหน้าทั้งหลังแล้วเป็นเลขซ้อนไปซ้อนมาด้วยซึ่งมีหลายมิติในการที่นักธุรกิจด้านเบอร์เขาจะดูแต่อันนี้คือนัยยะที่แบบทั่วไปเอา789ไว้ท้ายยังไงก็ถูกแต่ไว้หน้า แล้วราคาหลักพันก็มีคือต้องดูก่อน1ผสมเลขเสียไหมตรงตามหลักอาจารย์นิติกิจไหมเพราะถ้าไม่ตรงราคาก็ตกหนักอยู่ดีตกแบบหลายสิบเท่าเลย หรือมันเป็นเบอร์มังกร789ขึ้นหน้าก็จริงแต่ไม่มีเลขเสียด้วยนะไม่มีเลขปัญญาประกบเลขเสน่ห์ร้อยเรียงก็แบบตัวไม่ได้เด่นหรือเป็นเลขแบบ789 9 7 9 8อะไรก็ว่าไปซึ่งเป็นทรงเนี้ยอย่างนี้ก็ไม่ควรแพงอยู่ดีก็หลักพันซื้อกันไม่เกิน 5-6 พันไม่เกิน 5,000 ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าตลาดเล่นแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาหยาบที่สุดขึ้นหน้าแพงกว่า
แล้วถ้าเกิดคนอยากเล่นเบอร์มังกรเขาควรจะเก็บเลขแบบไหนอะพี่เพื่อไว้เก็งกำไร
เอาง่ายๆก่อนนะ789ขึ้นหน้า และดูด้วยว่าในองค์ประกอบด้านท้าย4ตัวท้ายเนี่ยมีเลข5ด้วยหรือเปล่า ถ้ามีเลข5ด้วยอยู่ใน4ตัวท้ายราคาจะเริ่มดีแล้วถ้ายิ่งเลข5ตระกูลเลข5เช่น 9 5 5 9 1 5 5 5 1 อย่างเงี้ยอยู่2ตัวท้ายหรือ 6 5 5 6 จะยิ่งแพงถ้าเป็น 6 5 5 6 ลงท้ายจะยิ่งแพงมากเพราะตลาดเล่นแต่ผมไม่ได้บอกว่าตามหลักโหราศาสตร์จะดีที่สุดนะแต่ตลาดเล่นก็จะยิ่งแพงสมมติลงท้าย 65 แต่ในตัวเชื่อมตรง 2 7 8 9 แล้วก็2ตำแหน่งเนี้ยดันเป็นเลขเสน่ห์ที่ซ้อนเราดีหรือ 7 8 9 8 2 6 5 อันนี้ก็จะโคตรแพงเพราะว่าไม่ได้เด่นด้านเสน่ห์มากแต่เป็นเลขกลุ่มเงินก้อนใหญ่ที่เรียงตัวสวยวางถูกหลักถูกตำแหน่งอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะขายกันแบบระดับหลักแสนละแต่ถ้าจะเล่นให้เป็นกว่านั้นคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าการซื้อควรจะเข้าราคาแบบไหนไม่งั้นเจ็บตัวหนักไม่รู้ด้วยนะ เบอร์มังกรแพงทุกหมวดแต่หมวดที่แพงที่สุดที่ท้องตลาดยอมรับและเล่นอย่างชัดเจนคือ 098 089 099 พวกนี้ถือเป็นขุนพลและถ้าเกิดว่าเป็นแบบ 098 089 ขึ้นหน้าแล้วเป็น 789 ต่อ 1 มันเป็นมงคล 10 หลักนะครับมันร้อยเรียงกัน9 หลักเนี่ยชนกันคือมงคลหมดเลย 2 คือมันเป็นเหมือนเลขกระจก0 098 ใช่ไหมแต่แล้วก็ 789เนี่ยมันก็เหมือนเป็นเลขกระจกสับไปสับมาเป็น 789 2 รอบหน้ากลับหน้ากลับหลังมันมีคนดูแบบนั้นด้วยแล้วจริงๆราคาจะขึ้นจะลงในท้องตลาดถ้าไม่นับว่าแค่มงคลอย่างเดียวนะไม่ได้ดูแค่ศาสตร์เราพ่อค้าก็จะดูผลรวมดูตัวเชื่อมดูหมดเลยเพราะในการดูผลรวมก็จะยิ่งทำให้การหาเลขนั้นความเหมาะสมความสมบูรณ์ของเบอร์นั้นก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นบางทีเฮ้ย7ตัวท้ายเหมือนกันเลยทำไมราคาต่างกันตั้ง 50,000 ตั้ง100,000เพราะอันนั้นผลรวมดีแล้วเป็นดันเป็นผลรวมที่ดีมากด้วยหรือเปล่าก็ต้องมานั่งดูอีกแล้วตัวเชื่อมสมบูรณ์ไหม
ที่พี่ทีเคยเจอเนี่ย789ที่ราคาแพงที่สุดที่เคยผ่านตาเราเนี่ย ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
อุ้ยเห็นคนโพสต์เงิน10 ล้านก็มีเป็น10 ล้านก็มีคนโพสต์เพียงแต่ขายจริงอะเท่าไหร่ถ้าผ่านตาแล้วผมเห็นว่ามีการซื้อขายจริงอะอย่าง789ผมยังไม่เคยเจอใครซื้อเกิน5 ล้านนะบอกเป็นเลขแค่กลมๆไว้แต่ว่าไม่ได้บอกให้เป๊ะๆ
แล้วคนที่จะซื้อเบอร์มังกรเนี่ยทำไมมันถึงมักถูกหลอกอะพี่
คนที่ซื้อเบอร์มังกรทำไมมักจะถูกหลอกแสดงความยินดีด้วยก่อนนะถ้าคุณซื้อเบอร์มังกรแล้วถูกหลอกส่วนใหญ่มักจะเป็นคนมีตังค์เพราะเบอร์789เป็นเบอร์ที่เหมาะกับนักธุรกิจใหญ่หมุนเงินก้อนใหญ่หรือธุรกิจที่ต้องคุมคนเยอะใช้อำนาจบารมีคนทำสิ่งเหล่านี้เรียกว่ามีตังค์มากอยู่แล้วระดับหนึ่งเพราะยิ่งคุณมีตังค์มากเขาก็ยิ่งอยากมาหลอกไงแล้ว789เนื่องจากว่ามันก็มีหลายเงื่อนไขมันมีตั้งแต่หลักล้านยันหลักพันแล้วพวกคุณไม่รู้อ่ะรู้แค่เบอร์มังกรมันก็เป็นแก๊ปที่ทำให้แบบหลายๆคนเขาพยายามมาขายแล้วบวกซีซัวแบบ789มาอยู่ตรงกลางราคามันก็ drop แล้วคือมันไม่ว่ามันไม่ดีนะมันก็ต้องมาดูองค์ประกอบ7ตัวอยู่ดีแหละเพียงแต่ว่าการที่789อยู่กลางกับอยู่หน้าสุดราคามันไม่เหมือนกันเพราะตลาดมันไม่เล่นไงมันอาจจะดีมงคลสมบูรณ์แบบสำหรับคุณก็ได้แต่ตลาดไม่เล่นราคาก็จะไม่ได้มันเป็นทริคที่ผมมองว่าคนถูกหลอกหรือบางที เขาเอาเลขที่อาจารย์บางท่านยอมรับสมมติอาจารย์บางท่านยอมรับ7117ยอมรับ2552เนี่ยซึ่งตำราอาจารย์นิติกิจไม่ยอมรับแต่ต้องรู้ว่า standard ของท้องตลาดประเทศไทยไปทุกเว็บไซต์ทุกร้านค้าตอนนี้เลยนะราคาของอาจารย์นิติกิจคือสูงสุดและเป็น standard ที่ชัดเจนถ้าคุณไปเล่นศาสตร์อื่นหรือตำราอื่นเมื่อไหร่แม้แต่2552ที่เป็นตำราเก่าที่ถือว่ามีคนยอมรับตามๆมาอันดับ2เนี่ยราคาก็ยังห่างหลายเท่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเทคนิคที่มิจฉาชีพหรือพ่อค้าบางท่านอาจจะไม่ใช่มิจฉาชีพแต่ใช้เทคนิคนี้เพื่อ up ราคาบอกว่าอ๋อตำรานี่มันได้ครับ1771ใช้แล้วขยัน เหมาะสม เบอร์คุณใหญ่ใช้ไปเถอะเอาขยันคุณไปใช้ก็ดีแต่ผลลัพธ์แหละมันก็ได้เงินแหละแต่มันก็ไม่ได้เต็มร้อยหรือเปล่าแล้วราคามันก็อาจจะไม่ควรจะซื้อแบบ 7-8 หมื่นแสน 2 แสนมันคงไม่ใช่แหละเพราะตลาดไม่ยอมรับหรือตลาดจะมียอมรับพวก6886ซึ่งมันก็ลามมาจากทางศาสตร์ทางจีนเนาะซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องเงินมันมีปัญหาคือความละโมบแต่เลขนี้มันหาเงินเก่งชอบเงินขยันก็ได้มันมีแรงจูงใจสูงเพราะฉะนั้นมันใช้มันก็หาเงินดีแต่ความสัมพันธ์ครอบครัวเรายังไม่ต้องไปพูดถึงอาจจะเละได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคอะครับที่ทำให้เอาเบอร์ที่ตลาดอาจจะยอมรับแหละแต่ในราคาที่ต่างกับเรามากแล้วก็มาขายในราคาที่เทียบเท่าเลยเพราะคุณไม่เข้าใจและคุณไม่สามารถเช็คได้ง่ายๆแล้วคนที่โดนหลอกบางทีก็โดนหลอกแบบมันก็ไม่ได้ซื้อแพงหรอกแต่สำหรับผมก็เรียกว่าโดนหลอกเช่น789ไม่มีเลข5เลยแล้วเดินไปขึ้นต้นเป็น4789อย่างเงี้ยอันนี้เจอเยอะมากแล้วขายหลักหมื่นอย่างเงี้ยจริงๆมันควรจะต้องซื้อแค่แบบ 3-4 พันหรือเปล่าอย่างเงี้ยสำหรับผมมันก็คือโดนนิดๆคือทำให้วงการเนี้ยมันเลยมีเงินสะพัดมากแล้วคนที่ทำเป็นหาช่องโหว่เป็นก็คือรวยมาก
แล้วเบอร์มังกรเนี่ยพี่มันเหมาะกับทุกคนไหม
ต้องบอกเลยว่าไม่มีทางเหมาะกับทุกคนและไม่มีเบอร์อะไรที่เหมาะกับทุกคนด้วย
อ่ะแล้วมันเหมาะกับอาชีพอะไรมากที่สุดอะพี่
อาชีพที่เกี่ยวกับหมุนเงินวงใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นหุ้นทำธุรกิจอสังหาทำธุรกิจค้าข้ามชาติทำธุรกิจที่ต้องการ connection ใหญ่ๆเยอะๆ dark ๆก็ได้เพราะฉะนั้นมันต้องดูว่าเราใช้หรือเปล่าเพราะถ้าเราตำแหน่งไม่ใหญ่พอแล้วไปใช้ทะเลาะกับนายได้นะมันเหมือนกับมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ใหญ่สุดแล้วทะลึ่งเอาเลขใหญ่ไปใช้บางทีทะเลาะกับนายก็ได้แต่อีกนัยยะหนึ่งอาจจะดีคือได้เจอ connection ดีๆก็ได้แต่ให้ระวังปัญหาปากเสียงกับคนในครอบครัวหรือนายเรามันถึงได้บอกว่าบางทีมันยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่บอกว่าใช้ไม่ได้
คืออย่างเบอร์พนักงานบริษัทก็ยังไม่ควรใช้789ใช่ไหมพี่
มันก็ต้องดูคือบางคนเป็นพนักงานบริษัทแต่อาจจะไม่ต้องวางระดับแบบยิ่งใหญ่แบบเหมือนระดับเถ้าแก่แต่ว่าวางไว้เนี่ยโดยพื้นฐานเป็นคนหยาบเป็นคนดุอยู่แล้วการใช้789บางทีอาจจะไม่ได้ส่งผลลบกับเขาขนาดนั้นเพราะเขาเป็นแบบนั้นของเขาอยู่แล้วกำเนิดมาเป็นคนแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันก็มีปัจจัยของตัวบุคคลเข้ามาเกี่ยวด้วยจะบอกว่าใช้789แล้วชีวิตพังทุกรายมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกจะใช้ของดีก็ต้องใช้ให้เป็นบวกกับมีที่ปรึกษาให้เขาดูดีกว่าเพราะไม่งั้นจ่ายเงินไป 50,000 อาจจะได้ผลลบกับชีวิตมันก็ไม่ควรเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยครับ789ไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนใช้ไม่ได้
แล้วถ้าเกิดนอกจาก789เนี่ยพี่มันมีเลขไหนที่พี่คิดว่าน่าซื้อน่าเก็บสำหรับคนที่อยากจะเก็บไว้เก็งกำไรอะพี่
ถ้าจะเก็งกำไรแล้วไม่มอง789เพราะราคามันถูกปั่นขึ้นไปสูงมากแล้วเนี่ยลองมอง 782 บางคนก็อาจจะไปมองเลขหงก็ได้เพราะตลาดก็ยังยอมรับแต่ก็ยังไงก็ standard ราคายังต่ำกว่า789หรือลองมองเป็นฉีกไปเลยเป็น782ไปเลยเพราะว่า782เป็นเลขที่ยังไม่แพงมากแพงแหละตอนนี้หลักหมื่นแหละหลักแสนก็มีมันอยู่ที่ความสวยเนาะในบางตัวถ้าแบบตัวที่สวยจัดๆยังถูกกว่ากันเป็น10เท่าหรือยังก็ห่างๆหลายเท่าทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องเงินก้อนใหญ่782ไม่แพ้เลยอันนี้ก็คืออยากให้ตลาดลองไปดู
การใช้เลขกระแสหรือการใช้เบอร์แพงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเสมอไปใช่ไหมพี่
เราไม่จำเป็นต้องไปใช้เลขกระแสคือเลขกระแสส่วนใหญ่เป็นเลขที่ดีเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้เราต้องรู้วิธีการใช้ดีกว่าเอาจริงทุกเลขควรรู้วิธีการใช้ควรจะเข้าใจมันก่อนแต่ถ้าเราซื้อเลขกระแสนั่นคือต้องมีตังค์แค่นั้นเองเพราะเลขกระแสยังไงมันก็มีคนต้องการเยอะไงมันก็แย่งกันซื้อมันก็จะแพง เท่านั้นเองครับ